อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีวันจันทร์อ้าวลุย นี่มา โอเค นะ วันนี้เมนูขนมจีน แกงเขียวหวานไก่หน่อไม้ ขนมจีน by แม่เก๋ โอเคมาลุยเลยแล้วกัน ก่อนไปทำงาน วันจันทร์นะ วันนี้เสื้อสวยไหมเสื้อสวยนะ <laughs> โอ้เต็มอ่ะดูดิ เต็มจานอ่ะแม่เก๋จัดให้อ่ะโอ้โห หิว ลูกโดดเพียบ ไก่เหนียว ไม่ใช่ไก่บ้า <coughs> โทษทีครับ กัดพริกเข้าไป กัดอะไรเนี่ย พริกหนูสวน กัดปุ๊บขึ้นเลย เขาเรียกไก่นะไก่จัมโบ้ หนังมันจะมีความเหนียวหน่อย ผมชอบกินไก่จัมโบ้ ถ้าเป็นไก่ธรรมดาเลยเนื้อมันจะยุ่ยไป ไก่ในบ้านชอบกินบ้านผมชอบกิน โอ้ อย่างอร่อยอ่ะ ขอคำใหญ่ๆเลย เนี่ย ชิ้นใหญ่ๆ
วางไว้ก่อนบนโต๊ะก็ได้
โอ้ดูเลือดเดี๋ยว เลือดก้อนใหญ่ๆเลยอ่ะ อร่อยมาก บอกได้เลยเข้มข้นอ่ะ ทำเองมันจะเข้มข้นแบบนี้ครับ ถ้าไปซื้อเขาบอกได้เลย น้ำจ๋องแจ๋งอ่ะ น้ำไม่เข้มข้น เข้าใจแหละ แม่ค้าเขาทำขายเขาต้องการกำไรอะเนาะ เขาไปใส่เข้มข้นมันก็กำไรเขาก็จะน้อย เข้าใจเขา ผมถึงให้แม่เก๋ทำเองนี่ไง อือหือ กินแบบสปาเกตตี้เลย อื้อหือ หน่อไม้จ้ะ อื้อหือ ขออีกคำหนึ่ง คำนี้ แบบใหญ่ๆเลยอะ ตักเนื้อคำ ดูเนื้อเขาดิ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเลย เยี่ยม ขอบคุณครับ